สบายดีเด้อพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคน พบพ้อกับซ่องเป้บ่าวลาวบ้านนาเด้อจ้าพี่น้องหายไปหนึ่งวันปานหนึ่งปีพี่น้องเอ้ยบ่าวเป้ก็เมื่อวานนี่ก็บ่ม่วนก็โตพี่น้องเอ้ยมาเล่นน้ำบ่าวโลดแล้วก็นอนพักผ่อนพี่น้องเอ้ย ซึ่งสำคัญก็รักษาสุขภาพให้อยู่ดีมีแฮงให้แข็งแรงก่อนพี่น้องยังได้มาถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งจังได้กับภาคพี่ภาคน้องเป็นกำลังใจให้บ่าวเป้ในเด้อพี่น้องเอ้ย เจ็บฟันพี่น้องแค่บวมก็ใกล้สิหายแน่ไปแล้วดีๆสาวๆพี่น้องมื้อนี้บ่าวเป้ก็มาบ้านบ่าวรถคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เพิ่นเห็นหยังเด้เนาะอยู่ในเหินเป็นพ่อบ้านพ่อเหินเด้อเพิ่นนี่
อ้าวจะมาจะใช่บ่เป้
มาลิ้นน้ำเจ้านี่แหละเนาะ โอ้เพิ่นปัดเหินนี่พี่น้องบ่าวรถดุมันเด้อดิ
สบายดีพี่น้อง
ดุมันขนาดพี่น้องบ่าวรถเพิ่น
อยู่เหินมื้อนี้พี่น้อง
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้อยู่เหินผู้เดียว
ปิ้งไก่พี่น้อง
ป้าพี่น้อง
บ่รถปิ้งไก่อยู่
ว่าเป็นตาแซ่บแซ่บปิ้งไก่ อ้าวพี่น้องผู้ใดอีกนี่ อ้าวมาจะใส่อีกนี่ ถือเป็ดถือหยังอีกมานี่
เอาเป็ดมาต้ม
โอ้ คักเนาะ มีธรรมดาเด้อมื้อนี้เป็นมื้อดีของบ่าวโลดเด้อพี่น้องมาลิ้นน้ำบ่าวโลดมื้อนี้ถือเป็ดมาหนามไม้คูนก็ได้
สบายดีพี่น้อง
ป้าไอ้คูนคือตัวใหญ่เด้ มื้อนี้มีข้าวดีพี่น้องได้กินเป็ดไอ้คูน
เป็ดปีป่าย
ปีป่าย
ปีหนึ่ง
แห้นแห้นบัดนี้แห้นคักๆ
ก็พอดีกิน
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็
เสียเป็ดชูกินพี่น้อง
มีหมู่พี่น้องหมู่เพิ่นไปเป็นทหารเรียนจบพร้อมกันแล้วพี่น้องเพิ่นไปบักหลายปี3 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย2 ปีกว่าบ่ไอ้คูณ
แม่นสิจะจบปีแล้วสัก
ปี จบ
ปี2020เนาะ
เออ
21 22นี่ก็ปีปลาย
เนาะ ไม่ได้พ้อกันโดนเลยไอ้คูณเพิ่นเอาเป็ดมาฆ่าให้กิน
สลองซ้ำทาน
นี่ นายผ่านเจ้อนี่ เอ้า หมู่คู่พ้อกันมีทักทายกันได้บ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เออมีคิดฮอดกันนะบ่ไปเป็นทหารได้สั้นเดินแล้วนี่เบิ่งพี่น้องจะมาสัมภาษณ์เพิ่น
คิดแล้วเนาะดนเลย ไปไปไป
หมู่คู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเวลาพ่อหมู่พ่อคู่ก็
กินเป็ดกินเป็ดพี่น้อง
ประมาณนี้แหละ ไปไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งได้กินเป็ดได้กินไก่พ่อมาโหลดเพิ่นเอ็ดไก่อีเว้ย
มีบ่ มีบ่น้ำปลานะ
ป้า หอมถ้อยๆอยู่บ่าวโหลดปิ้งเป็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่
นี่
ป้าเว้ยหาได้กินอยู่บ่เนี่ย มาโลดปิ้งเป็ด <laughs> ปิ้งเป็ดปิ้งไก่จะนี่ไฟไหม้หมดแล้วนี่มีเห็นมา ปิ้นเบลอปิ้งไว้ซื่อๆเนาะ
มันชูหมดแล้วนะ
ป้ามื้อนี้มื้อกินเด้อพี่น้องเด้อมื้อกินมื้อนี้ สบายดีอีกเทื่อแล้วพี่น้องตอนนี้สิ มาสอบถามหมู่ถามคู่พี่น้องมันเป็นไปเป็นทหารจักปีเลยเว้ย
ปีหนึ่ง2 ปี
2 ปีค่ะ2 ปีแล้วเนาะโอ้ยกินนอดกันดีพี่น้องเองก็พ่อหน้าพ่อตาพี่น้อง ช่วงนั้นเพิ่นก็มาเธอหนึ่งพี่น้องเลย เป็นจังได้ไป
โอ้ยม่วนม่วนม่วน
ม่วนเหรอ
ม่วนหลาย
ได้นายเลยแหละ
ยังบ่จบพันธะครับ
เออบอกเลยกันนะ3 ปีมันบอก
เออ
ป้าพี่น้องยังไม่ทันจบพันธะเลยเพิ่นไปทหารตั้งแต่เรียนจบพร้อมกันพุ่นแหละ ป้า
บ่
ตุ้ยดีเนาะเช
เดี๋ยวเรา <laughs>
ตุ้ยเลยพี่น้องคนไปเป็นทหาร3 ปี4 ปีเพิ่น
ใกล้สิเป็นซีแล้ววะ
จ้อยนี่คือธรรมดา
เนาะมันลดหุ้นเนาะ
เออหุ่นดีเป็น
ว้า
จ้อยพี่น้องไป
โซ พอแล้ว
เป็นทหาร
พอแล้วกู
มันทุกข์เว้ย มันทุกข์หรือสนุกเว้ย
โอ้ยปกติปกติ
ปกติบ่บ่ลดอีบ่เห็นจบไปบ่ลดจ้ะ
จากแล้วว่ายังไม่รู้อนาคต
เออนะแม่นอยู่นะ
อืม
ม.7บ่
ม.7 ปีสุดท้ายบ่ลด โอ้มันนี่ก็ได้คือเก่า
พอพอ
กิน
โอ้ยยังไม่ทันสอบถามไปหมดกัน
ต้มเป็ดพี่น้อง
ผมก็อายแล้วกูอยู่
อ๋อ ไปเลย
เป็นธรรมชาติแล้วนะ
เนาะ ไอพี่น้องหมู่ไม่ได้พ่อกันหลายปีไม่ทราบอยู่ห้องกันนะโตโพลินโตโพลินพี่น้องเอ้ยโตโพเจ้านี่จะมาปิ้นไป
ไอ้กล้องไอ้กล้อง
เจอกันไม่ได้พ่อกันโดดเลยนี่ละพี่น้องเอ้ยจักเป็นเป็นเลยเดี๋ยวนี้
เออ
ด้วยได้พี่น้องเอ้ย เอฟเป็ดได้กินเลย คือการหนาอีก เป็ดในขูนเลยพี่น้องเด้อเพิ่นจักเป็นเรื่องโอกาสยังให้กินไว้ขูน
สลองต้อนรับนายใหม่เด้
นะตอนหับนายไม้เด้อ
เออ
ดีใจเด้เพิ่นมาเยี่ยมมายามบ้าน
คักคักคัก
กินฮอดบ้านอยู่บ่นี่
คิดแล้วเนาะถึงมา
จะบอกเนาะอย่ามาแต่เช้า
กูหาหนังสือด้วย
โคตรไผ่บ้านรถพุทธะนี่ก็ได้ยังมีเงินได้กินอยู่บ่เป็ดมานี่
กับมันบ่าวคูณสลองเงิน ยอด300 300ซับ
300ซับได้คุณ
336
โอ้เป็นธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ยคูณเป็นเล่ง เป็ดตัวหนึ่งเอาผ้าแจ้ง1,000ซับไว้ๆยังผ่านกด
เป็ดตัวหนึ่งเบี้ยลางหนึ่งวะ
<laughs> จะกินโนเซ่ได้จ้ะ
ฮอด 1,000ซับ แบ่ตัวหนึ่งแล้ว
ป้านี่ว่าไอ้คูณโอ้ยพี่น้อง FC มาเป้ผ้าด่านผ้าไปติดตามเพิ่นเด้อ จื้อไว้เด้อจะว่าดีๆได้คูณ FC ไป
เอาอีหลีแหละ
FC ว่าเขาอลีได้ FC ว่านี่เขาฮู้จับจุดได้เบิดได้ FC ได้ยินเนี่ยได้จะกันผ่านกดนี่แม่ตัวหนึ่งเนาะ
ตั้งตั้ง
เนาะซองเนาะ
อืม
ตัวอย่าลืมเพิ่นมากินได้แม่ตัวหนึ่งคิดเบิ่ง
สิมา โอ้ยมาเลยเนาะ เนาะเนาะเนาะ
มื้อนี้
เว้าจริงทำจริงอยู่แล้วบ่คูณนะ
นายซองเพิ่นสิมาต้าเป็ดสู่กินพี่น้องเพิ่นไปมีวิชาอาชีพอยู่ค่ายทหารพี่น้อง เดี๋ยว2 ปีแล้วเว้ย
อืม
สรุปแล้วเดี๋ยว2 ปีแล้วพี่น้อง ตั้งแต่เรียนจบมาเพิ่นก็ได้ไปเลยบ่าวเป้ไม่ได้ไปเตะพุ่นอยู่บ้าน หมู่รุ่นเดียวกัน ผู้ชาย4 คนเนาะจบประมาณ
อืม
รุ่นเฮาเนาะผู้หญิง2 คน
บ้านเฮาติ
บ้านเฮานี่ละ
ที่ได้สี่คน
ห้า บอโนแล้วก็เบิ้ลยุ้ยเจ้าค่อยห้าคนผู้ชายผู้หญิงสอง
ฮะ เออ
ได้เป็นเจ้าเป็นนายก็นายซองนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นผู้เดียวแล้วได้เป็นเจ้าเป็นนายเรียนจบรุ่นเดียวก็ได้ แค่นั้นก็เตะพุ่น
บ่ได้เตะเด้อ
เออเตะเด้อเพิ่นว่า
ใส่เกิบอยู่เนาะ
อืม
บ่ได้เตะพุ่นพี่น้อง
แล้วก็เตะแห่งลุง
แม่งเพิ่นว่า เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษหลายๆเด้อมือแห้งอะดิ รักษาสุขภาพก็ไม่ดีจักเธอ ไปหาไอ้คูณก็มีเห็นหว่านี่พี่น้องมันลงสวรรค์บ่ไอ้คูณ
ไปสวรรค์พาพี่น้องไป
ไปพี่เนาะ
ธุระหน่อยหนึง
ไปธุระขนาดได้ลงน้ำแล้วเด้
นะแม่มาเชื่อด้วยนี่
ครับแล้ว
ผมจะ
เออ อย่าได้จะไปคือตัวนั้นได้
อย่าเด้อ
กำลังดังไพ่บ่ <laughs> แล่นกุ้นๆไปเลยโย่
โอ้อันนี้จะคนเต็มอยู่
หากระสอบมาดอกกระสอบขาด
เบิ่งพี่น้องตั้งแต่บ่าวเป้มาก็มื้อนี้ละสิหามาเบิ่งบ้านว่ารถให้พี่น้อง FC เห็นเด้อมื้อนั้นเพิ่นล้างบ้านลิ้นน้ำพี่น้องเพิ่นเห็นบ่าวเป้ล้างรถ
เปิ้ลพี่น้อง
สวัสดีสงกรานต์
เออเพิ่นลิ้นสงกรานต์ นี่แหละบ้านว่ารถ
วันนี้รวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง
เออมา พ่อหน้าพ่อตาพี่น้องเอ้ยซุ่มแซว นานๆเทื่อบ่ได้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งสิมาแชร์มาพามประสบการณ์เบ้าคูณที่เพิ่นผิดพลาดไป มือลังวางลังนี่พี่น้องเอ้ย บาดีเด้อพี่น้อง หลังจากการเบิ่งเขาเจ้ายังพี่น้องทักทายหมู่คู่เพิ่นไปเป็นทหารพี่น้องเอ้ยบ่าวซองอันเองเพิ่นก็มายามบ้านมื้อนี้ แล้วก็สิมาท้าไปคูณพี่น้อง บ่เป้ก็สิ้นใจหรือต้นแห่งเลยพี่น้องส่งลังนี่เพิ่น CF เรื่องโทรศัพท์นี่แหละเลยสิมาถามเพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดนะได้มาให้ได้สาเหตุต้นต่อ ว่าไอ้ควร
ทมิตก็ ย้อนความอยากได้เนาะบางพูนก็
ข้อหนึ่งยังทำจะได้เนาะพี่น้อง
อยากได้แบบ เพราะว่าบางพูนก็เฮ็ดเกี่ยวกับ YouTube ก็อยากมาถ่ายคลิปให้มันออกมาดีพี่น้อง
แม่ ก็ถืออยู่เลย
แต่ว่า ก็ติดตามมาตลอดก็คิดอยู่ว่าโอ้คันสั่งปานนี้มันสิโดนหลอกบ่หรือว่าแนวใด
ต้องทดสอบเบิ่งเนาะต้องลองถ้ามีลองมีฮู้แม่นบ่เพราะว่าเห็นเขาเจ้า
แม่น
เฮ็ดเบิ่งเลยเนาะย่ามันได้จริงเราก็ต้องลองเบิ่ง
ก็ติดตามมาตลอดก็เบิ่งเขาก็สิเอฟไลน์เด้ บัดนี้มื้อนึงมีมื้อนึงบ่พูนก็เบิ่งแล้ว ก็ลอง CF เบิ่งก็มันติดเนาะข้อความ
ได้ ลายมือบ่ให้คุณ CF จักมือนะได้นะ
อัน CF ประมาณมื้อนึงมื้อที่สองเขาก็ส่งมาให้
ไหวเนาะ
แต่ว่าส่งอยู่ไทยได้นำน้องอยู่ไทย ผมเอ้ย
ได้ครั้งแรกโทรศัพท์นะ
โทรศัพท์ก็ได้แต่มันบ่แม่น iPhone
ไอ้ก็
แต่มันเป็นรุ่น Android นี่
Android
แม่น
เห็นอยู่
CF ไปแล้วพี่น้อง ข้อความก็เด้งขึ้นมาคุณได้รับ iPhone 12 Pro Max
เออ
คุณได้สิทธิ์30คนแรกนะ
โอ้
มันว่า
มันบ่ข้อนั่นข้างแน่เนาะ
แม่นแล้วก็ ถามว่าค่อยพิมพ์ชื่อที่อยู่เนาะแล้วก็เบอร์โทรไปเขาก็บอกว่าคันลาวแล้วส่งบ่ได้เด้อมีญาติอยู่ไทยบ่อยู่กรุงเทพบ่มีคอยตอบว่า
เออ
มีก็เขาว่าขอที่อยู่แน่เขาเอาที่อยู่ไปให้เขาเขาก็ส่งมา ส่ง คือมันยังวะ ส่งรายละเอียดมาว่าอีก2 วันได้รับของ
เขาก็ส่งถึงที่เลยเนาะ
แม่นส่งถึงที่เลย
เวลาช่วงที่อยู่มีญาติรอกคนตายเขานะแต่ว่าผลที่ได้หาบพี่น้องบ่แม่น
มันบ่ได้คาดเลยบ่ตามหวังเลย
ไม่ได้สิ่งที่แบบเขาแนะนำมาเลยเนาะ
แม่น
มันมาได้ Android พี่น้องเลย
Android รุ่นที่มินี่แหละ
โอ้ ก็แล้วก็ตาที่ต้นพี่น้องเลยเวลาเราคิดคาดจะได้ทุกคนมันจะได้เมื่อละน้อยพูดเนาะเวลาเราเฮ็ดด้านนี้เราก็จะถ่ายภาพให้มันงาม
แม่น ก็ คิดเอะใจอยู่เขาแบบว่าโปในไลฟ์สดพี่น้อง ราคาปกติก็20,000นั่นนะ
ว่า
20,000 ปลายว่ะ
เออ
แลมาโปราคา 1,990 บาทรวมส่งนะ รวมส่งนะพอดีเป็น 2,140 บาท
เปิดมาสงสารเอาขึ้นมาว่า
หาชื่อตรงนี้ก็แตนนั่นแหละมันไอ้แตนเนาะ
เออก็ได้
จะไปหาผักบ่
สรุปแล้วนี่มีแม่นเนาะได้ของ Android
แม่
โอ้ย จังได้ก็สู้ๆถ้าบ้านกดยังมาก็ ใส่พี่น้องนี่ล่ะเบิ่งโฆษณาให้เพิ่นบ่เป้ก็ว่าอยู่โทรศัพท์เพิ่นก็ใช้รุ่นแล้วก็
Oppo
Oppo พี่น้องถ่ายมันก็สั้นพี่น้องเลย
A7
บ่เป้
หนึ่งมากับมันสั้นเนื้อสองมากับภาพมันกับบ่คมชัดพี่น้อง
แม่น
แต่บางคนก็คิดแบบอยากให้มันออกมาดูดีนะถ้าได้มานะ
แม่นตัวนั้นก็จะถ่ายภาพให้มันดีเด้
แม่น
ไอ้โผนภาพมันซัดมันนิ่งมันกันสั้นนี่นะพี่น้องของ รุ่นนี้มันบ่กันสั้นเด้มันอันนั้นมันสั้นเด้โผนเลย แต่บางคนนี่บ่สั้นไอ้โผนมันใส่ดีเด้
บางคนก็สูญเสียเงินไปประมาณ 2,140 บาทพี่น้อง ถ้าเป็นเงินกีบเงินลาวก็900,000 กว่า
เอาแซนพุ่นแล้วเนาะ
แม่น
2,100เนาะ
แม่น
ปลาสิบ2,100พี่น้องเอ้ยคันว่าเฮามาซื้อกินกะโอ้คุ้มค่าเติบและได้ค่าบัตรกับพี่น้อง
<laughs> แม่น
นี่มันก็เสียค่าไปแล้วก็ถือเป็นประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะถ้าด้านเฮาก็มีฮู้ว่ามีดอกมีฮู้นั่นแหละ
ถือว่าประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่เลยสำหรับบ่าวคูณเนาะ
อ๋อแม่นคือ ครั้งแรกเลยบ่ไอ้คุณ
แม่นครั้งแรกที่โดน
ว้า
แต่ก็เคยอยู่เคยสั่งออนไลน์นะ
อืม
เนาะ สั่งก็ส่วนหลายก็สั่งแต่ในประเทศลาวนี่ แต่ก็ได้โอเค
นี่นอกประเทศเนาะ
ส่วนหลายก็สั่งแบบเสื้อผ้าราคาเบาๆพี่น้อง
นั่นน่ะ
ราคา100 บาท200 บาท
ตั้งเป็นเครื่องสมานแบบเสื้อผ้านั่นยังขายแน่นอนนี่เป็นโทรศัพท์ป้าพี่น้องนี่แต่มีสีเอฟไลน์ก็ได้เนาะก็ว่า
แม่น แต่เขาก็ยังว่าได้ก็ยังดีได้โทรศัพท์มาเป็นโทรศัพท์แต่บางคนนะเป็นกล้องแพ็บพี่น้อง
อืม ไม่น้อยคุณ
เออ
ป้าเหลือก็ได้
เป็นกล้องแพ็บบางทีก็เป็นกล้องเป้ามา
ป้าหัวถ่ายนี่
เฮงนัก มีคนทำงานอยู่กับเอื้อยนะเขา
ลอก
CF โทรศัพท์คือกันราคา 5,000 บาท
ป้าในเฮงเพกเนาะ
แต่ว่าบัดมาก็ได้เป็นแพ็บ
ก็
เขาก็ยังว่าเจ้าดีเจ้ายังโชคดีอยู่แต่ว่าราคาโทรศัพท์ก็สมกับ
เมื่อดวง
2,000 อยู่
เนาะสมอยู่เนาะไอ้หน่อยนั่นก็ได้สมกับราคา
แม่น เพราะว่าอยู่บ้านเฮาก็ประมาณ 7-8 แสน
นั่นแหละ
เขามาขายเด้เขาซื้อมาขายเห็นอยู่ใส่อยู่
คุณมือนี่ พวกเวลาต้มตุ้นวิสาชีพลายเนาะไอ้คุณเนาะว่าแล้วก็ได้ขนาดน้องเด้คุณมื้อนั้นโทรมา คอยทางศูนย์นี่แหละศูนย์หลาวนี่แหละจักพวกตุ้นตุ้นนี่แหละโทรมาว่าฮัลโหลทานว่างบ่นะข้อยก็แบบว่าลิ้นโตยังละแบบถามว่า
อืม
ท่านต้องการเงินกู้บ่ เขาก็ฮะต้องการเงินกู้นำไปใช้บ่เขาก็ฮะซ้ำที่เธอแล้วก็ว่าต่อเขาบาเดียวบ่เขาก็ว่างเลยได้นั่นแหละก็ว่า
อืม
ข้อยฮู้แล้วว่าเขาต้องมาโต๊ะมาตุ้มนั่นแบบว่าวิชาชีพพวกมือนี่มันหลายหลายรูปแบบ
มันหลายรูปแบบพี่น้องเอ้ย
เนี่ยแต่บ่าวคูณผ่านประสบการณ์ในบ่าวเป้ก็เคยเซมาแล้วพี่น้องแต่ไม่เป็นยูทูบเบอร์ก็ได้ประสบการณ์นี่แห่ง ชุดเลยพี่น้องเอ้ย ข้อยให้ไอ้คูณได้ปีช่วงเรียนจบนะ ถึกเซลเขาหนับเลยทุกคนมันก็ต้องมีประสบการณ์เบิดแหล้วพี่น้อง
แม่น
หรือว่าน้อยใหญ่ก็เป็นประสบการณ์เบิดแต่เราก็ถือมาเป็นบทเรียนเฮาฮู้จักแล้วนี่เราก็ระมัดระวังไว้เอา อันนี้ก็เฮามาถามบ่าวคูณเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาให้กำลังใจเพิ่น จั่งใดก็สู้ๆ จั่งใดก็ได้
จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกันแหล้วเนาะ แม่น ช่วยติดตามให้มันฮอด 1,000 ซับ แม่น แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้เนาะ
แม่นนะ
แล้วก็บ่าวคูณก็สิได้เอาเงินตัวนั้นเก็บ แล้วก็ไปซื้อพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าการทำยูทูบนี่ก็ผ่านกฎก็ 4,000 ชั่วโมง แล้วก็ 1,000 ซับพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ซ่อยไปเบิ่งไปแยงไปติดตามเพิ่นแหน่ บ่าวโลดนำพร้อมพี่น้อง สิเพิ่นก็อยากฟานพี่น้อง อยากให้แตก 1,000 เด้ 1,000 เด้ บ่าวเป้ก็บ่จักสิซ่อยพี่น้อง สุดส่ำนั้นแหละ ด้านซ่อยก็ได้ มีแต่
ก็มีแต่ฝากพี่ฝากน้อง FC น้องเป้และ
เฮาก็
ช่วยไปกดติดตาม
ถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งอัปเดตว่าจั่งซั้นจั่งซี้ แนะนำสถานที่ที่เฮาได้เฮ็ดได้ทำแต่ละมื้อให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นก็เบิ่งไปเป็นตาเบิ่ง เพิ่นก็อาจสิได้ติดตาม ถ้าว่าอยากให้ผ่านกฎผ่านชั่วโมงก็ว่ากดคลิปแชร์ไว้เลยพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้เพิ่นหั้นนะ ก็อาจสิโดนแหล้วไอ้คูณเด้อ 300 บ่ได้นี่ก็ได้
แม่น
ยังตั้งเจ็ด 300 พุ้น บ่าวโลดก็สี่
400 ใกล้สิแตก 500 แล้ว
บ่าวโลดก็ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองหั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวเป้ก็สุดซอยแหละ ก็มันก็อาจสิผ่านยากแน่ เพราะว่าก่อนคนหนึ่งสิเข้ามาเบิ่งเฮาก็มันก็ใช้เวลา ทุกอย่างต้องใช้เวลาก่อนสิผ่านจุดนี้ไปได้ บางคน 2-3 ปีไปแล้วยังผ่านกฎยูทูบ มันไม่ได้ง่ายเด้ การเฮ็ดยูทูบนี่ก็ได้ ฮู้อยู่ว่ามันสร้างรายได้ให้เฮา เฮาก็ต้องสร้างผลงานให้มันออกมาดีนะ สามารถทำงานให้เพิ่นนั่นแหละ บริษัทยูทูบก็ได้ ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาแจ้งมาหยังก็มาให้กำลังใจบ่าวคูณ ประสบการณ์ของเพิ่นที่ผิดพลาดมาในครั้งนี้พี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้ก็มีข่าวดี เซลเพิ่นนั่นแหละ ไปเป็นทหารเพิ่นมาก็เพิ่นจะกินเป็ดพี่น้อง บังเอิญได้คูณมาเลขอีกพี่น้องเอ้ย ดีใจเพิ่นแตก 300 ซับพี่น้อง 300 ผู้ติดตามเลย เลี้ยงเป็ด วันนี้พลาดนี่สิเลี้ยงแบ้พี่น้อง จื่อเด้อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ได้
คันช่องผ่านฮอด 1,000 ซับนี่สิฉลองแบ้พี่น้อง
พู้นเบิ่งพี่น้อง จั่งจะได้ลงทุนพี่น้องเอ้ย เอา ฉะนั้นก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามต่อไปว่าเป็นจั่งใดสถานที่ที่ช่องสามหนุ่มบ้านนาขะเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวคูณ บ่าวโลด บ่าวเป้ ว่าสิดำเนินไปต่อจั่งใดจั่งใด แต่ต่อไปนี่บ่าวเป้อาจสิได้พาสิเพิ่นไปเที่ยวไปหยังแหละพี่น้องเอ้ย แบบว่าอยู่ในบ้านน่ะก็อยู่จุดเก่าๆ เดิมๆ ก็อยากไป พาเพิ่นไปเที่ยวไปหยังแน่
อยากไปเห็นบ่อนแบบสิ่งใหม่ๆ
แม่นละ เอา ท่านั้นก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ฝากไว้ส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ ไปแล้ว สบายดี